สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ Moab Dinosaur Trail something แล้วก็เขาเอาชนะความกลัวของตัวเองไม่ได้อะเขาขึ้นไปข้างบนไม่ได้ แต่ว่าอดัมขึ้นไปแล้ว คือความกลัวของเรามันแบบสุดยอดมากจริงๆอะไม่กล้าขึ้นไปจริงๆ แต่ว่าดูนะ คนอื่นเขาขึ้นไปกันอะ <laughs> คือถ้าขึ้นไปเราจะไปเจอแบบรอยเท้าไดโนเสาร์ แล้วก็น้องมันเลยชื่อว่า Dinosaur Trail อะแต่ว่าทำไมไม่รู้ว่ารู้สึกว่าแบบไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองจะปีนขึ้นไปได้อะก็เลยไม่กล้าไปก็เลยอดัมก็เลยอาสาขึ้นไปไปถ่ายรูปมาให้เออคือเรามีความกลัวหลายอย่างมากเลยอะแล้วอันนี้คือแบบเหมือนเราเห็นตัวเองว่าเราทำไม่ได้อะ <sighs> เราอยากจะมาอัดวิดีโอว่าโอเค next time I will overcome my fear sure but not this time. บายบายทุกคน